เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันแล้ว
ไม่ติด
ตอนนี้มีลูกศิษย์ประมาณ
ไม่ติด
แปด ล้านคน วิษณุ อ่า สวัสดีค่ะ พี่ๆมัธยมศึกษาปีที่ one อ่า มัธยมศึกษา number one อ่า วันนี้มาเจอกับครูยายแล้ว เห็น เห็น background ด้านหลังไหม
ยาอยู่ไหนอ่ะ
อุตส่าห์ทำ background สักสวยงาม background PowerPoint นี่แหละ <laughs> การจัดการสารสนเทศ อ่า เกี่ยวกับการจัดการสารสนเทศเนาะ เปิดเพลงให้มันตื่นหน่อย แก้มไปไหน แก้มไปไหนจากกล้องแล้ว อ่าล่ะ ไม่ทันไรแก้มหายไปแล้วจ้า
ป้าแก้ม
อ่า มะแก้ม
เนี่ยน่า
อ่า เมื่อวานเราพูด
ชิงช้าอีกแล้วอ่ะ
เกริ่นๆคร่าวๆเบื้องต้นไปแล้วเนาะ เกี่ยวกับคำว่าสารสนเทศกับข้อมูลเนาะ คราวนี้เรามา request กันอีกทีหนึ่ง แหม request ใช้คำศัพท์ภาษาปากีสเนาะ request ย้อนกลับมานิดนึง มาพูดคุยกันนิดนึงเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลสารสนเทศแบบเป็นทางการ อ่า กับครูยาสายมงคลสวยอีกแล้ว ณ เวลานี้ที่เดิมที่นี้เลย
จริงเหรอ
ห้องอเมซอน เออ ที่นี่แหละ จะไปที่ไหนล่ะ อ่ะ มา เริ่มแรก ข้อมูล ภาษาอังกฤษเรียกว่า data D A T A อ่า data data หรือข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือว่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา แต่ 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 แต่ยังไม่ประเมินผลนะคะ ยิงปุ้งปุ้งปุ้งเลยเข้าที่ข้อมูลเลย
แต่ยังไม่มีมันมาให้กิน
อ่า ยังไม่ ยังไม่ได้ทำการแปลงข้อมูลหรือว่าตรวจสอบข้อมูลโดย เลยมีข้อมูลทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกันนะจ๊ะ มีข้อมูลด้วยกัน สอง รูปแบบ Oh no yes สอง รูปแบบนี้มีอะไรบ้าง อันแรกเลย
ข้อมูลรถประถม
อันแรกเลย ข้อมูลประถมภูมิ อ่า ข้อมูลประถมภูมินะ วิษณุนะ ปิดไมค์ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าไม่ปิดไมค์ครูยาจะสั่น
บ้านผมไม่ได้ดังนี่
เดี๋ยวครูยาจะสั่นระฆังให้ อ่า ข้อมูลแบบประถมภูมิเนาะ เป็นข้อมูลที่เราสามารถจัดเก็บข้อมูลโดยใช้ตัวของเราเองในการจัดเก็บข้อมูล คือใช้เราเองนี่แหละในการจัดเก็บข้อมูล อย่างเช่น ครูยาลงพื้นที่เนาะ เพื่อไปสำรวจการซื้อสินค้าเกี่ยวกับสินค้า โอท็อป เนาะ ว่า เออ ในชุมชนนี้เนี่ย มีอะไรเป็นจุดเด่น อย่างเช่นเบตงเนาะ ก็จะมีต้นยางใช่ไหมอ่ะ อ่า แล้วก็สำรวจข้อมูลเลย โดยการสังเกตก่อนว่าพื้นที่ในอำเภอเบตงเนี่ย จุดเด่นมีอะไร อย่างเช่นมีต้นยาง มีไก่ มีไม้ไผ่ใช่ไหมอ่ะ อ่า เราก็สังเกต แล้วก็สัมภาษณ์ดูว่าจุดเด่นของเมืองเบตงเนี่ยมีอะไรบ้าง ชาวเบตงก็จะบอกว่า
บ่อน้ำร้อนที่เดียว
อ๋อ แหม มีไก่สับเบตงที่แสนจะอร่อย มีไก่ยักษ์ที่เป็นรูปปั้น มีตู้ไปรษณีย์ยักษ์ แล้วก็ชาวเบตงเนี่ย
มีไก่เก้าชั่ง
ที่บนเขา
อืม
ไก่เก้าชั่ง
ไดโนเสาร์
เออ มีไดโนเสาร์แหมเอาตะ
ยักษ์
ให้มันเอาเข้าได้สัก
ทำไมมีแต่ไก่อ่ะ
ลูกไดโนเสาร์
เรื่อง
ไก่เก้าชั่งตัวละ
Stop
ไก่
พัน
your
ตัวใหญ่กว่า
ไก่
mouth
ไดโนเสาร์อีกอะ
เด็กๆ รูดซิปปากตัวเองเดี๋ยวนี้ ชิฟ เอามะนาวเข้าปากเลยค่ะ เป็นเหมือนเด็กอนุบาลเลย รูดซิปเลย รูดซิปปากเลยค่ะ เอามะนาวเข้าปากไปห้าลูกเลยค่ะ แหม
อู้ตาย
กวนได้ตลอด
เที่ยวตาย
ต่อมา อ่า สัมภาษณ์เนาะว่า เออ เบตงมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้าง เออ ไก่สับ เออ วุ้นดำเนาะ อ่า ปลาจีนเนาะ สนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดเนาะ
ผมดำ
ตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ อ่า แล้วก็ส่วนมากชาวเบตงนี่ก็ประกอบอาชีพตัดยางใช่ไหมอ่ะ อ่า ก็ต้องมีสวนยาง อ่า แน่นอนเลยทีเดียวก็เลี้ยงไก่เบตงด้วย ไก่เบตงก็มีลักษณะที่ไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ จากการติดตาม จากการสัมภาษณ์ซึ่งว่าไก่เบตงมันไม่มีขนตอนมันเกิดมา เออ นี่เป็นจุดเด่นของไก่เบตง ซึ่งเนื้อไก่เบตงมันก็เหนียวนุ่มหนึบหนับ น่าอร่อยเลยทีเดียว โอ้ ตบมือ อ่า หลังจากนั้นพอทราบข้อมูลละ อ่า ก็ครูยาในฐานะผู้จัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของปฐมภูมิเนาะ ก็จะคิดว่า เอ หาจุดเด่นอะไรของเมืองเบตงดีนะ โอ้ ทำเข็มกลัดตู้ไปรษณีย์ยักษ์ดีกว่า อ่า ทำเสื้อท่องเที่ยวไปรษณีย์ ท่องเที่ยวสกายวอล์ก อ่า และที่สำคัญ เอ๊ะ มีต้นยางเยอะ ทำดอกไม้จากยางพารา เอาใบยางมาทำดอกไม้ แล้วก็ขายดีกว่า ถ้าเอาใบยางมาทำเป็นที่คั่นหนังสือเนาะ เอามาขัดกับ อ่า เบกกิ้งโซดา หรือว่าโซดาไฟ ให้มีรูปร่างลักษณะเหมือนแค่มีแค่โครงสร้างของใบ แล้วก็เอามาเคลือบทำเป็นพวงกุญแจ โอ้ สวยแน่เลย แบบนี้ต้องขายได้แน่เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือการจัดเก็บข้อมูลแบบปฐมภูมิเนาะ เพื่อทำการตรวจสอบว่าข้อมูลในพื้นที่นั้นเป็นอย่างไร มีรูปแบบแบบไหน พื้นที่ความเป็นอยู่ของชาวอำเภอเบตงเนี่ย อยู่อย่างไรตอนเช้าบรรยากาศเป็นอย่างไร มีเสียงอาสาเนาะ ในพี่น้องของชาวมุสลิมจะอาสาในตอนเช้าเป็นต้นเนาะ ต่อมาในข้อมูลของรูปแบบของทุติยภูมิล่ะ ทุติยภูมิเป็นอย่างไร เป็นข้อมูลที่ถูกรวบรวมไว้แล้ว อ่า เหมือนตำนานเมืองเบตงเนาะ อ่า จะมีตำนานเมืองเบตงเนาะ เขาก็เอาตำนานเมืองเบตงเนี่ยมาค้นคว้าดู โดยข้อมูลเนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำ และสามารถตรวจสอบที่มาได้ คือมีแหล่งอ้างอิงนั่นเองกับข้อมูลทุติยภูมิได้มาจากไหนบ้างล่ะ หนึ่ง มาจากห้องสมุด สอง มาจากหนังสือเลย สาม มาจากแหล่งข้อมูลทางระบบโซเชียล พวกอินเทอร์เน็ต ที่ Google เนาะ แต่เว็บไซต์ที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้เนี่ย ก็ต้องเป็นเว็บไซต์ที่ผ่านการตรวจสอบหรือรับรองแล้ว เช่น ได้มาตรฐานเนาะ ก็จะมี เอช ที ที พี เอส colon backslash เนาะ
วิกิพีเดีย
อ่า ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว สามารถข้อมูลนั้นใช้งานได้จริง แต่ข้อมูลที่เราจะหยิบมาใช้เนี่ย เราก็ต้องดูด้วยเนาะว่า เออ มันเป็นปัจจุบันไหม หรือว่ามันล้าสมัยเกินไป หรือว่านำสองอย่างเนี่ยมาผสมกัน มาผนวกกัน แล้วก็กลายมาเป็นข้อมูลใหม่ อันนี้ก็ทำได้นะคะ ในรูปแบบของทุติยภูมินั่นเอง นอกจากนี้แล้วเรามาดูกันต่อจ้ะ ในเรื่องที่สองเนาะ เกี่ยวกับสารสนเทศ อันแรกไปแล้วเนาะข้อมูล อันที่สองมาสารสนเทศนะจ๊ะ สารสนเทศ information อ่า สารสนเทศ information คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วเนาะ โดยการนำผ่านข้อมูล โดยการประมวลผล การนำเข้าข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล
อืม
อย่าเพิ่งหาวิษณุ ครูยายไม่ได้พูดได้น่านอนขนาดนั้น เสียงออกจากหวานและไพเราะขนาดนี้
ผม
อ่า
ผมหนาวอ่ะไม่มีเสื้อใส่แล้วลืมซักเสื้อใส่เสื้อกล้ามแล้วอากาศมันเย็นเลยหนาวแล้วก็ง่วง
เอาผ้าห่มมาห่มสิ อ่า ต่อ ข้อมูลนี้สามารถทำการตรวจสอบได้ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ผ่านกระบวนการหลากหลายอย่างมาแล้ว เช่นอะไรบ้าง หนึ่ง มีความถูกต้องแม่นยำ อ่า มีความถูกต้องแม่นยำอย่างแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนเพี้ยน ผิดเพี้ยนเนาะ เนื่องจากว่าทำการตรวจสอบมาแล้วหลากหลายขั้นตอน เหมือนกับการฆ่าเชื้ออย่างดีเลย ฮ่า ว่าไป อันที่สอง ทันต่อเวลา คือข้อมูลมีความทันสมัยเนาะ สามารถใช้งานได้ทันต่อเวลา อย่างเช่น สถิติของวันนี้ของการติดเชื้อโควิด อ่า เข้าไปใน กูเกิล ดอท คอม อ่ะ เดี๋ยวครูยาแชร์ให้ ครูยาจะแชร์ให้ดูเลยนะ ว่าสถิติการแหมแก้มแลบลิ้นสนา สถิติ อ่า เดี๋ยวครูยาแชร์ไปนะจ๊ะ สักครู่เดียว ขออนุญาตแชร์หน้าจอไปหาพี่กูรูผู้รู้ อ่า พอเราพิมพ์เข้าไปในพี่ กูเกิล ดอท คอม เราก็จะเห็นเลยว่า เห็นไหมคะ สถิติการติดเชื้อโควิดเป็นอย่างไร สามารถดูในนี้ได้อีกนะจ๊ะ แผนที่ใน สิบสี่ วันเนาะ ว่าพื้นที่ไหนอะไรยังไงเราก็ดูได้ นี่ในแต่ละวันเนาะ ผู้ติด สองจุดศูนย์สอง ล้าน ผู้เสียชีวิต สองหมื่น กว่า สหรัฐอเมริกา สี่ สิบเจ็ดจุดสาม ล้าน โอ้โห ผู้ที่เสียชีวิตกว่าเจ็ดแสนละ
ครูครับซูมเข้าไปให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่าเข้าไปใน Google สามารถเช็คได้นะคะ เราจะดูประเทศไหนเราก็ดูได้เพียงแค่คำว่าสถิติการติดเชื้อโควิด
ญี่ปุ่น
ไอไหมวันที่ สิบห้า หน้าวันที่ สิบห้า เลยของเมื่อเมื่อวานซืนแล้วก็เลื่อนไปอีกมันก็จะมีเนาะ อ่ะ มากลับสู่เรื่องของเราต่อ พอข้อมูลมีความทันสมัยเนาะ อ่า ไม่ล้าสมัยทันต่อเวลาแล้ว จะต้องมีอะไรอีก มีความครบถ้วนสมบูรณ์ อืม มีความครบถ้วนสมบูรณ์ คุณจะยิงเดี๋ยว อ่า มีความครบถ้วนสมบูรณ์ คือสามารถตรวจสอบได้ สามารถใช้งานได้จริง มีข้อมูลรองรับ และเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้งานได้ต่อ วิษณุปิดไมค์แป๊บหนึ่ง ต่อไป อันที่สี่ ในรูปแบบของการสอดคล้องกับความถูกต้องของการใช้ข้อมูลของผู้ใช้เนาะ ก็คือสามารถหยิบข้อมูลนั้นน่ะมาใช้ได้อย่างทันท่วงที เหมือนกับเราต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ การป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เราก็สามารถสืบค้นข้อมูล และข้อมูลนั้นก็สามารถใช้งานได้จริง เช่น เขาบอกล้างมือบ่อยๆ กินของสุกๆเนาะ ไม่กินของดิบๆ พยายามกินของร้อน ใส่แมสทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการป้องกันโควิดได้อย่างดี เหมือนครูยาเนี่ย ครูยาก็จะพกสเปรย์ที่สเปรย์นะคะ สเปรย์ อ่า พกติดตัวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ต่อไปอันสุดท้าย สามารถพิจารณาได้ พิจารณาได้หมายถึง ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็นำข้อมูลที่ได้เนี่ย ไปทำการทดลอง หรือว่าไปทำการสืบค้นต่อได้อย่างมีคุณภาพ โดยไม่มีการผิดพลาดใดๆ เนื่องจากว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยผ่านการตรวจสอบมาแล้ว แล้วก็มีความแม่นยำ มาดูต่อไปค่ะ ระบบสารสนเทศในรูปแบบของ Information System นะคะ ซึ่งมีด้วยกัน ห้า องค์ประกอบ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสารสนเทศใน Information System เนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสารสนเทศดีๆนั่นเอง เพราะว่ามีประสาทสัมผัสเนาะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตา ตา เอ๊ะ มันจะเกี่ยวอะไรกับสารสนเทศล่ะ เกี่ยวสิ ไว้มองดูเห็นภาพเห็นข้อมูลเนาะ เห็นทุกอย่างที่หนูอยากเห็นเหมือนกับครูยาสอนหนูเนี่ย ครูยาก็จะเห็นว่า เออ ใครเปิดกล้อง ใครปิดกล้อง ใครอยู่ในกล้อง ใครหายออกไป ใครตั้งใจเรียน ใครไม่ตั้งใจเรียนเนาะ อ่า มองเห็นได้ เห็นจากรูปถ่ายบ้าง ภาพกิจกรรมบ้าง เป็นต้นเนาะ อีกอย่างหนึ่งในรูปแบบของหู หู อ่า เอาไว้ฟัง ฟังเสียง ฟังเพลง ฟังการพูดคุย ฟังการสนทนา ฟังการทดสอบ ฟังการสอบถาม อ่า ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผ่านระบบสารสนเทศทั้งนั้น เหมือนกับการติดต่อสื่อสาร ก็ต้องพูดคุยกันผ่านระบบสารสนเทศในการเครือข่ายแบบพูดคุยกันนั่นเอง ต่อไปในรูปแบบของสัมผัสบ้าง การสัมผัสสัมผัสเกี่ยวอะไรกันล่ะ เกี่ยวสิ เหมือนกับมือเราไปจับต้องสิ่งของเนาะ อันนี้แข็ง อันนี้นุ่มเนาะ ก็เป็นการสัมผัสแล้วก็สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร อย่างเช่นเราไปจับโซฟา โซฟานุ่มเนาะ มีลักษณะเป็นแบบหนังแบบนุ่มแบบนิ่ม อ่า ก็แล้วแต่ ต่อไปในรูปแบบของกลิ่นบ้างล่ะ กลิ่นเป็นยังไงโดยการใช้จมูกในการดมเนาะ ดมกลิ่นว่ากลิ่นนี้เป็นอย่างไร สามารถที่จะบอกกลิ่นต่างๆได้ เช่น กลิ่นของดอกกุหลาบ กลิ่นของมะลิ อ่า กลิ่นของยาสระผม กลิ่นของน้ำหอม เป็นต้น สุดท้ายคือ
แล้วถ้าไม่ได้กินกู
ครูยาไม่ได้แชร์ไง อ่า อันสุดท้ายคือปาก หรือการชิมรสชาตินั่นเอง เราก็สามารถบอกได้ว่ารสชาตินี้เป็นอย่างไร ส่วนผสมของรสชาตินี้
ไม่ ไม่ได้
มีมาอย่างไรนั่นเอง มาฟังกันต่อถึงระบบสารสนเทศ Information System อืม หรือเรียกชื่อย่อของมันว่า ไอ เอส นั่นเอง อ่า ระบบสารสนเทศ Information System เนาะ เป็นระบบที่สามารถจัดการข้อมูล ตั้งแต่การรวบรวมข้อมูลในการตรวจสอบ ในการจัดเก็บ ในการประมวลผล การ Input Process แล้วก็ Output ล้วนแล้วอยู่แต่ในระบบสารสนเทศทั้งนั้น โดยมีกระบวนการเครื่องมือทั้งหมด ห้า อย่างก็คือ หนึ่ง เลยก็คือพวกฮาร์ดแวร์ ก็คืออุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์นั่นเอง อ่า ฮาร์ดแวร์ สิ่งที่สามารถจับต้องได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเคส อ่า เว็บแคม ไมโครโฟน ลำโพง เครื่องปริ้น เครื่องสแกนเนอร์ คีย์บอร์ดเนาะ เมาส์ อ่า เป็นต้น ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยอยู่ในรูปแบบของโปรแกรมต่างๆ เช่น Microsoft Word PowerPoint Excel อ่า Illustrator อ่า Photoshop เนาะ หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของ โอ ซี โอ เอส ต่างๆ เนาะ แล้วแต่นะคะว่าเราเลือกใช้โปรแกรมไหนมาในการใช้ข้อมูลเหมือนครูยาเนี่ยใช้ PowerPoint เนาะในการนำเสนอในการสอนของหนู เดี๋ยวนี้ PowerPoint ก็พัฒนาแล้วนะจ๊ะ สามารถอัดเสียงแล้วก็อัดรูปภาพของตัวเองเนี่ยลงไปได้ โดยการใช้ปุ่มคำสั่งของการอัดเสียงเนาะของการ ใช้นั่นเอง ก็จะมีปุ่มให้อยู่ตรงนี้ที่โชว์สไลด์แล้วก็สามารถอัดแล้วก็สอนได้เลย โดยสามารถเห็นหน้าครูยาแล้วก็เห็นหน้าลูกไปพร้อมกันได้เนาะ เอ้ย ลูกไม่สามารถเห็นหน้าลูกได้ ลูกสามารถเห็นหน้าครูยาตอนสอนได้ อ่า ต่อไปในรูปแบบของ บุคลากรเป็นใครล่ะ เอ้ย จะเป็นแค่ครูหรือเปล่า เพราะขึ้นชื่อว่าบุคลากร ครูยาขอพิงพนักเมื่อยหลัง อ่า บุคลากรไม่ใช่เก็บแค่ครูเท่านั้น แต่เป็นตัวลูกเองเหมือนกันที่สามารถใช้ระบบสารสนเทศนี้ได้ เอ๊ะ แล้วหนูจะใช้ยังไงล่ะ มือถือหนูไง ก็เหมือนกับระบบสารสนเทศดีๆนี่เอง อ่า เป็นผู้ใช้ ไม่ใช่แค่ครูยาเนาะ ไม่ใช่แค่ครูในโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นบุคลากรเหมือนกัน ตัวลูกเองก็เป็นบุคลากร ผู้บริหาร นายก อ่า รัฐมนตรี เลขา ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบุคลากร เนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยใช้ระบบสารสนเทศกันทั้งนั้น ต่อไป ในรูปแบบของข้อมูลบ้างล่ะ พี่แก้มจะตัดอะไรตัดใจจากครูยาไม่ได้นะ อ่า ข้อมูลเนาะ ข้อมูลมาจากไหนล่ะ อ่า มาจากการค้นคว้าเหมือนกับในข้อมูลเนาะ ที่แบ่งออกด้วยกันเป็นสองประเภทมีอะไรบ้างคะเด็กๆ ข้อมูลที่แบ่งออกเป็นสองประเภท ที่ครูยาแจ้งไปข้างต้น มีอะไรบ้าง ลงหม้อแล้ว อ่ะ
ไม่ชอบอันนี้เลยอ่ะ
ข้อมูลมีอะไรบ้าง ไม่ชอบก็ต้องฟัง ข้อมูลแบบอะไร ทุตอะไร
ผมภูมิ
อา ประถมภูมิกับอะไร ทุตอะไร
ทุติยภูมิ
เออ แบบประถมภูมิกับทุติยภูมินั่นเอง นี่แหละคือข้อมูล
มีมัธยมภูมิอ่ะครู
ไม่มีมัธยมภูมิ แต่มีแต่บะเหงกภูมิ อา ข้อมูลเนาะ มีทั้งข้อมูลแบบทุติยภูมิ แล้วก็ประถมภูมิเนาะ คือข้อมูลที่เราทำการสำรวจเองกับข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมจากแหล่งอื่นมา แต่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ พอเราได้ข้อมูลที่เราต้องการมาแล้วปุ๊บ เราก็เข้าสู่กระบวนการเลย อา กระบวนการในการผลิตเนาะ ไม่ใช่ กระบวนการในการสืบค้นข้อมูลในการรวบรวมข้อมูลผ่านทางพวกฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็โดยใช้ตัวเราเนี่ยเป็นสื่อกลางทุกอย่างเลย ในการจัดเก็บข้อมูลในการทำข้อมูลออกมาในรูปแบบไหนบ้างล่ะ ในรูปแบบของกราฟบ้าง ตัวเลขบ้าง เปอร์เซ็นต์บ้าง ในรูปของ paper อ่า ในรูปของกระดาษรายงานบ้าง อ่า เป็นต้น ในรูปแบบของรูปภาพ หรือว่าในรูปแบบของรายงานต่างๆ ผ่านทางการนำเสนอ หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของเครื่องมือออกมาก็ได้ อ่า ต่อไปมาดูต่อจ้ะ ในรูปแบบของการจัดการข้อมูลสารสนเทศบ้างล่ะ เป็นอย่างไร การจัดการสารสนเทศข้อมูลเนี่ย มันออกเป็นระดับแบ่ง แบ่งเป็นช่วงชั้น เป็นระดับไปเนาะ เหมือนกับเวลาเราเซฟข้อมูลเนี่ย เราก็ไปที่ไฟล์ บันทึก อา ครูยาเปิดจ้า เดี๋ยวครูยาเปิดไฟล์ Word แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่า สอนการบันทึกข้อมูลค่ะวันนี้ การจัดเก็บข้อมูล เดี๋ยวครูยาเปิด Word ก่อน
ครูยาหนูเห็นใน ติ๊กต็อก ที่ครูยาร้องเพลงครูยาร้องเพราะมาก
เพราะมาก แก้ม เพราะอะไรถึงร้อง
ที่เพลงอะไรนะพระเจ้ารักฉัน
เพราะอะไรถึงร้องรู้เปล่า?
คุยาตัดต่อเสียงไงอะ
ทุกวัน
ไม่ได้ตัดต่อเสียงครูยานี่แหละ
ออโต้จูน
เดี๋ยวค่อยร้องให้ฟังท้ายคาบ อ่ะ เมื่อเราเปิด Word ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปเนาะ สารสนเทศ
มองไม่เห็นครูยาตัวเล็กมากเลย
เดี๋ยวครูยาซูมให้สักครู่หนึ่งสิ ครูยาขยายให้ก่อน อ่า เหมือนกับเราพิมพ์ข้อมูล
โอ้ชัดละ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ไปเนาะ อย่างเช่น คุณครูยาสายมงคลงาม อืม น่ารักที่สุดในสามโลก
ตรงไหนครับครูตรงไหน
วงเล็บไม่จริง
ตรงกลางใจนี่แหละ เออ อ่ะพอเราพิมพ์เสร็จเนาะ
ขี้โม้ครูขี้โม้
เราก็ทำการบันทึกข้อมูล ขออนุญาตบันทึกข้อมูลนี้ลงไปในเครื่องนี้เนาะ เดี๋ยวครูยาค่อยลบออก อ่ะ ไปที่ไฟล์ เอาใหม่ เอาใหม่ ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไฟล์ Save as เนาะ Save as เสร็จ Browse เลือกพื้นที่ที่เราจะเก็บครูยาแนะนำเวลาหนูจัดเก็บข้อมูลเนี่ย ให้จัดเก็บไว้ใน Drive D Drive E ไม่ให้ใช้ในใน Document เนาะ ไม่ให้ใช้ในหน้า Desktop เนาะ เพราะเวลาถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมากับเครื่องของเราเนี่ย
ที่แมน
กระทันหันฉุกเฉินเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลนั้นมาได้แล้ว ยกเว้นข้อมูลที่มันอยู่ใน Drive อ่ะครูยาก็จะเก็บใน Drive D อ่า ชื่อโฟลเดอร์อ่ะถ้าหนูยังสร้างโฟลเดอร์ไม่เป็นครูยาสอน เปิดมาแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องไปปิดโฟลเดอร์มาคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างเลยจ้า New แล้วเลือกโฟลเดอร์ เอาใหม่นะจ๊ะ การสร้างโฟลเดอร์นะจ๊ะ คลิกขวา New Folder อ่า แล้วทำการพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ของเราเข้าไป คือชื่อแฟ้มของเรานั่นแหละ เช่น ทดสอบครูยาจะจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะ อ่ะครูยาสายมง ทดสอบ อ่า หลังจากนั้นกดปุ่ม Open อ่า อันนี้เอาแบบคนที่ทำไม่เป็นเนาะ กดปุ่ม Open แล้วทำการ Save ชื่อไฟล์ name นี่คือชื่อวิษณุปิดไมค์แป๊บหนึ่ง ชื่อนี้นะคะเป็นชื่อที่เราชื่อเอกสารของเรานะ อย่างเช่นของครูยาใช่ไหมเมื่อกี้ครูยาสายมงใช่ไหมครูยาตั้งชื่อว่าทดสอบหนึ่งอ่า เท่านี้ก็เป็นการเซฟเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะปิดหน้าต่างนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดในไฟล์ของเรานะว่าในไดรฟ์ D อ่ะมันมีหรือเปล่า เดี๋ยวครูยาขออนุญาตแชร์หน้าจอไปหน้าจอหลักนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง อ่าครูยาแชร์หน้าจอตัวเองมาละ อ่า พร้อมนะ ก็มาที่ตรงนี้เลยจ้ะ ไปที่ My Computer ของเรานี่แหละ ได้ดีเนาะ หลังจากนั้นเราก็เลือกนี่เลยจ้ะ เมื่อกี้ที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้ใช่ไหมว่าครูครูยาสายมงใช่ไหมอ่ะ อ่ะก็คลิกเข้าไปครูยาสายมงทดสอบเนาะ อ่า แล้วก็เปิดทดสอบหนึ่ง เห็นไหมงานก็มา แต่ในกรณีที่ว่า อ่ะสมมติเปิดอยู่ อยากจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ล่ะครูยาทำยังไง ถ้าจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เปลี่ยนได้ แต่ขอความร่วมมือความเมตตากรุณาจากลูกให้ปิดโปรแกรมก่อน ไม่ใช่ปิดโปรแกรม ปิดหน้าไฟล์ชิ้นงานนั้นก่อน แล้วทำการเปลี่ยน เหมือนสมมติครูยาพิมพ์ผิดเนาะครูยาก็คลิกขวา rename หรือว่ากด เอฟ สอง ก็ได้ อ่าครูยาใช้วิชามารให้อีกละนี่ครูยาทำการหยุดเลยเพราะนั้นอ่ะ อ่ะกดว่ากด เอฟ สอง ก็ได้เห็นไหมคุณเป็นสองต่อเลยไม่น่ากดเลยครูยาอัดไว้ไง อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อ rename อ่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นว่าทดสอบระบบครูยา อ่า แล้วงานก็ยังสามารถเปิดได้ แต่ถ้างานนี้หนูอยากจะเปลี่ยนอีกก็เปลี่ยนได้คลิกขวา อ่าครูยาทดสอบ อ่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่างานมันเปลี่ยนไหม คลิกคลิก อ่าข้างในงานเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนแค่ชื่อไฟล์มันเท่านั้นอ่านี่เลยค่ะคือการจัดเก็บข้อมูล ซึ่งข้อมูลเนี่ยสามารถเก็บได้เป็นชั้นๆเนาะในใน My Computer เนี่ยของเราก็จะมีหลายไดรฟ์เข้าไปด้วยกันเนาะไดรฟ์ไดรฟ์ C เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของโปรแกรมต่างๆที่ใช้ในการจัดเก็บเนาะส่วนไดรฟ์ D กับไดรฟ์ E เนี่ยเป็นข้อมูลที่เราสามารถจัดเก็บได้ อย่างที่ครูยาบอกไปเนาะถ้าหนูมีงานเนี่ยไม่ควรเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อป ไม่ควรเซฟไว้ใน Document อ่าใน Document เนี่ยไม่ควรที่จะเซฟเอาไว้ เพราะส่วนมากเนี่ย Document จะเป็นพวกในรูปแบบของโปรแกรมเนาะเหมือนครูยานี่ก็จะมี โอ ซี เอ เอ็ม เนาะกับ Sound เนาะอ่าในของตัวโปรแกรมอยู่อ่าเห็นไหมคะ จะเป็นในรูปแบบของโปรแกรมไม่มีชิ้นงานเลย แต่ว่าชิ้นงานครูยาจะอยู่ใน My Computer ก็คือ ไดรฟ์ D คือตัวนี้ก็จะมีชิ้นงานอยู่ อ่าเห็นไหมคะ ยากไหมคะกับการจัดเก็บข้อมูลผ่านทางระบบของคอมพิวเตอร์ ยากไหมคะเด็ก
ไม่ยากค่ะ
ๆ เออไม่ยาก
อยากให้ครูยาร้องเพลงอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วเธอแก้ม <laughs> สอนก่อนสอนก่อนเดี๋ยว
ร้องเพลงกับหนู
เดี๋ยวขี้หูออกเดี๋ยวขี้หู
ทำมาหากินทีหลังหลังไมค์หลังไมค์อ่ามาต่อนี่เห็นไหมคะ
กับหนู
แม่
การนำเข้าข้อมูลกระบวนการการเก็บรักษาแล้วก็การแสดงผลหน้าจอครูยาสอนแล้วอันนี้เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม พอครูถามปุ๊บนักเรียนก็เงียบกันปั๊บ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่ค่อยมี
อ่าเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลสารสนเทศโอเคไหมคะไหมคะ
ไม่ค่อยมีเรื่องผม ค่ะ